ฮาฮ่าพี่น้องมาพ่อของดีพี่น้องขิด่าเฮ็ดห่วงหมดเลยและนี่มันเท่าก็ออกกำลังไู่พี่นอ้องาหลายตึกเลยพี่น้องสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเอฟซีเบอร์สกูสโคนเด้อร์มุนิกสัสเข้าป่าหาเฮ็ดคือเก่าพี่น้องแต่ว่าสีฮาเฮ็ดแต่ว่าสีฮาเฮ็ดรวมมิดนอกาะมุนิพอเฮ็ดห่วงก็เริ่มแบบเริ่มมดเลยนะพี่น้องเอ้ยเริ่มห่วงมิตเตเฮ็ดพึ่งพ่อเฮ็ดยังก็กเอามุนิสิเก็บแบบ เฮ็ดรวมมิดเนาะพอช่วงนี้เฮ็ดยังก็ออกนะพี่น้องแต่ว่าเฮ็ดปวกมันเริ่มเบิดแล้วเนาะเริ่มโมมีแล้วพี่น้องก็ไปเบิ่งกไปชมด้วยกันว่าสิได้ลายหรือบ่เนาะพี่น้องช่วงนี้เฮ็ดออกหาแต่เฮ็ดแหละพี่น้องเลยกอเฮ็ดละงูกพี่น้องไข่เฮ็ดละงูกโตบานเบิดก็มีมันออกแต่ลายมือเนาะอันนี้โตมันออกใหม่สงสัยมันออกกำลังงัวเหยียบตัวนี้ดอกหักไปเลยดอกแตกไปเลยเฮ็ดตะห้อยงัวพี่น้อง ดิสัขูดตีนมันออกเนาะขูดอันขีด้ดินออกนะพี่น้องถือมีดมาอยู่แต่ว่ามือเดียวพี่น้องมันตะโงกคาวเลยพี่น้องมีดก็อ่อนเพเป็นตะเรื่องพ่อเฮ็ดผึ่งเฮ็ดยังคือเก็บมื้งนี้พี่น้องไลยมือที่ผ่านมาเขาก็หาเฮ็ดป่วงเฮ็ดอย่างอื่นเขาก็พอไลยอยู่แต่เขาก็บก่ค่อยได้เก็บหอกเนาะ ง่วเหยียบ,บดอกมันหักแตกหมดพี่น้องเอาไปมันเป็นเสื้อนี่พี่น้องเก็บเห็ดรวบเม็ดมัอนี้มัอนี้่ปวดคลายดอกเนาะเก็บไปอันล่างหนึ่งเข้อตู้ไว้แหละแต่ข่อยก็กินพอได้ดอกเนาะไว้คนที่คนกินได้นะเื่นกินอะไรพี่น้องเฮ็ดปลืกมันก็ออกลายมือก็เริ่มเบิดร์ตพี่น้องเบิดแล้วแหละเนาะนี่กะบวลดเก่ามันก็ยังขึ้นมาบนละดอกสองดอก ตัวมันขึ้นมาน้ำรังก่อนเผว่าเขาเอาไปก่อนน่งนี้เนาะทำนี่ทำเสียมู่นี้พี่น้องเลยอาเล่มบันซีแล้วพี่น้อง เมือใหม่คือจิตวิทยาว่าเฮ็ดอย่างอื่นมันก็ออกลายมือรอ้องหมดห่วงก็เฮ็ดปวกห่วงเริ่มห่วงกันลองน่างามขึ้นมาน้ำหลังหมก,กเ <c oughs> กเ็บเหชรเก็บเพชรฝังวานเด้อพี่น้งองดอกนิ่มๆบวางดอกนะ บัตอนหาเห็ดปวกนะหเห็ดลายๆมันจะดอกอง,งามเนาะ ลายได้เห็นอันนี้ก็ได้พี่นอ้องเห็นน่าหล็เหกเนาะแล้วกเท่า,าหรือนกันอแข็งดี่น้งนั้นเห็นจะลายหาอ,อดอก,กันยังแข็งเนาะ เฮ็ดปวกจุ่มน่องบ่นบ่เห็นวานเนาอนี้มันกําลังสิบานบ่ได่อย บ้านนี่บ้านนี่จุ่มเลยพี่น้องวังจุ่มต้นหอมเห็นบ้านวัดแต่กันยังแบบมันหอากะบานนะแต่กับมันหอากะบานมันยังบเป็นเหลืองยังบเป็นแดงเนาะมันบานนึ่งหงงแล้วมันผ่อยเบิดมันเหลืองขี้ไล่พี่น้องมันแดงมันเนาะแต่ยังงาม ได้เล็บอยู่พี่น้องมือสุดท้ายมือสุดท้ายของเห็ดปวกเ,เนาะมันค่อยกินได้ค่อยหมักได้พี่น้องหนึ่งเห็ดสมด้วาหนึ่งแบบใส่เกลือเป็นนัวใส่กระเทียมจำเจวเนาะเห็ดสมเห็ดปวกแกงอ้อื่อวาม่นูมเห็ดเห็ดมันหมักเพื่อลยพี่น้องเอ้ ีพี่น้องตื่มกันไปบอละเ็กหน่อยเสียเนาะพอเฮ็ดยังกเก็บน,นี้พี่น้องเย้ยถ้าเฮ็ดอันนี้หามันออกลายอยู่แ่ขคอยสิบุอคอยเก็บปันใดพอเก็บเมื่อมันกะมันอ่อนนะมันหมุนมพี่น้องเลยถ้าเฮ็ดอันนี้หามันมันสิแขงเฮ็ดทานไอชิเป็นเฮ็ดนาเลึกเนาะกับเฮ็ดทานเนี่ยมันสิแขงเนี่ยเฮ็ดอันนี้านาานหาเวืดแต่ว่ามันยักอ่อนนะนะเาเลยบขคอยเก็บปันใดนี่ mưa nỉi bay hết cả bậc burger nồng kơ mưa phụn đu cà đu đấy phuchoa cướp hết non thả Còn đây lem nhiều phi nồng ấy thôi nó ดื่มกันไปบอลเล็กอะหน่อยได้ลายเองมันน,น้องยันไงโห่เฮ็ดอันนี้คือขากแล้วพี่นออ้องชงดอกซ้ำดอก เกลี i, ่ยให้เพื่งล่มให้ทรายพี่น้องเก็เพิ่องหวานเนอะล่มมาพี่น้องตัดก็สมุดตัดเนาะเกลี่ยเห้ถ่านล่มห้อยโดนถ่านไผ่พี่น้องเก็บเ็ถ่านเด้อพี่น้อง เมื่อกี้นี่พ่อคนอ่นผนหาเฮ็ดเนาะคนว่ากเจ้าได้เฮ็ดลุงจูมเต็มกระตาคนอื่นคนได้เนาะ่อยหาพ่อแต่เฮ็ดบานเฮ็ดลุงหกบานเขาก็เลยบริเก็บพี่น้องแล้วบอกว่าเฮ็ดจูมก็จะได้เต็มกระตาเขาหาเมือกกินใคยได้แต่เฮ็ดปวกบานเล่มบนเก่ารับเฮ็ดร่วมมิดแหละพี่น้องเฮ็ดลุงจูมยังบบก,ก่อบถึเนาะพี่้นงเพิ่งบานํา เอามีดมาแต่ว่ามือเดียวก็บะดวกตัดเดีย๋ยวจะตัดทังงอกเลยเนาะเดี๋ยวกคือึม็ดอ,อ,อ,อีกเนาะ ไคยก็มีพี่น้องดอกงามค่ะกัะเด็ก,ดกพี่น้องเพิ่งมีดอกจูมมี่น้องหวานจุ่ยจุยเลย อันนี้ก็แห้งลายเนะาะเขาบปเก็บเอาจริงกระแสบคือกันพี่น้อยอันนี้จะเป็นเห็ดห่านเนาะออกเป็นหมูเป็นหมู พราทพี่น้องมาค้อค้องดีพี่น้องคิด่าเฮ็ดห่วงหมเลยแต่นี่มันเขาก็ออกกำลรังมูพี่น้องลายเต okay. ิบเป็พี่น้องอ้ผู้ผูผูผูอื่นมันบานมันเช่าออกโอ้พี่น้องมดอื่นมันบานมันเช่าออกอละนี่เขาก็ออกเนาะแต่แต่มันค้นกับมะเขียอย <noite> ู่พี่น้องแต่คนบ่เห็นคอตัวซับของคนเด้อพี่น้องอ้มึนกลองกับปูมีมาผู้เดียวยันคนยากพี่น้อง เชียงคดมาแล้วเอ,อตัวออกน้ำลังหมูโชคดีลายพี่น้องมันนี้นมันกำลังแตกขึ้นมาเนาะว้าพี่น้องมืดนี้ใครได้ได้เห็ดจุ่มนะพี่น้องบอลน,นี้มันออกน้ำลังแสดงว่าเป็นโชคดีคของคอยพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้องในกระตาเขาแต่ว่าประเนเห็ดปวกไปนียเนาะทางหลุมจะเป็นเห็ดสารพัดพี่น้องเลยเห็ดแบบพะพ้าๆพี่น้องเลยตอนนี้ก็เก็บเห็ดปวกเบิดเลยพี่น้องก็ได้บโบลายไปไดยเนาะแล้วหอดหีอว่าโลนแล้วหอดดอกค่ะ เฮ็ดท th ั้งลุ่มนี่มีขี้ดินหมดเลยเนาะพอเฮ็ดปลวกทั้งเทิงพี่น้องเฮ็ดทั้งลุ่มือนแห้งเป็นเฮ็ดบานสำเนาะโอ้ห่าได้หรือบ่โลนึงไอพี่น้องได้เฮ็ดปลวกแล้วก็ไข่แน่เนาะดอกงามๆเลยพี่น้องผึ่งข้าวก็ออกจุ๊มๆก็ลังงามๆเลยพี่น้องตักกุหลาบพี่น้องเขาก็นสิเมื่อ เลือกเฮ็ดบวกออกอยู่เทียงชิได้ลยชัยําไดชิฮอดโลหรือบ่เนาะเฮ็ดอันนี้ก็มี้ตจะดอกใหญ่แต่ว่าช่วงนี้เฮ็ดลายมันอ่อนเขาก็สิบบอกเอาเนาะพอช่วงแบบว่ามันออกบาลายยังไงเขาสะเก็บ,บเอาไปแล้วมันหักมันแตกหมุนก็เลยบอกเอาอยากมันจะเฮ็ดออกลายช่วงนี้เนาะจะเป็นเฮ็ดทำพันีเนาะยังอ่อนอยู่ขาว บัได้เก็บคือกันเนาะถ้าค่อยกินได้ค่อยหมักเอาไปอันขูดออกกันสิอ่างน้ำแล้วก็เสียบเสียบทาเกลือย่างไฟกินได้พี่น้องแต่อันนี้ค่อยกินบ่ได้ก็เลยบุเก็บไปเก็บไปก็ยยันบัมีคนกินเนาะมพร้เห็และงอกน้องปกติมันออกลายได้เข็นเขาได้ได้ผุดเต็มกระต่ากระต่าเห็ดจุ่มแต่ว่าอันนี้ก็เจ้าเนืองเอาเบิดกลางคืนพี่น้องตอนเศร้ากับคนหาเมื่องานถอดได้คนเลยเนาะ กลาคืนก็เจ้าก็เยืองเอามันเลยบ่ค่อยเหลือให้เฮาเห็นแต่ดอกบานนั่นแหละพี่น้องดอกบานตเขาบ่เอาบ่อึดข่อยก็บ่เอาเนาะพี่น้องดอกเดียวนี่เหลือกเอาพออีกแล้วพี่น้องเหลือตาเพิ่นเห็นตะบ่นเขาเอาแล้เห็ดลงโหกก็ได้ไอ้ตเขาบ่เห็นก็ได้ดอกเ็ดจุ่มเนาะ คาะครับดอกรุดคนละอันน้อพี่น้องเฮ้ยรุดดอกไม้พี่น้องจริงรุดอินทรี้เนาะสุมขาวกำลังงามๆเลย่น้องเฮ็ดยังเนาะตอนเฮ็ดเพิอกมันนิ่มเลยเก็บดอกพี่น้องจริงก็ยังกินได้เฮ็ดละงูเหลืองโอ้มีหมูมีผูกเนาะ ดอกเดียวนนี่เละเนาะเรือตากะเจมสีนี่งามเลยสีออกสมสมดลยบันนี้กะซีมาเลือกเห็ดพวกจูมองพี่น้องราว่าน่าจะไม่หดโลดออกเนาะเลือกออกก่อนพี่น้องมั้ยจะลายไ็ได้โลดหนึ่งยังไครได้พี่น้องม้ือสุด้ทยอะไรโมนี้เนาะ ปกติมันกระเวิร์ดอะไรพี่น้องเห็นผู้ใดได้กับไปหาเลีมได้ติดดอกบานมันอะไรแต่ม่วอนนี้ออกล่าออกสุดท้ายโม่ตะบุกิดดอกว้ที่ได้เฮ็ดจูบมันนี่จริงมันกับหอดลดอกโลทะโลปกติแต่โลไม่ฆ่าแถวบ้านไม่ฆ่าแถวบ้านมันผัดบุกหอดไอตี้พี่น้อง ค้าก็ตกต่ำยังไาอันอันโรคแคนี่น้องขึนมาได้จะบางอันมันทำกับขาก็แตกมอออขึ้นมาอีกหน่อยนะคะมีมูดดอกนออ้าเฮ็ดทั้งลุมที่หมดแล้วเฮ็ดเฮ็ดปวกหมเฮ็ดเฮ็ดปวก เถิงเนาะเฮ็ดๆพวกน้ําล้างก็เลยใช้เถิงกระตานะมีบ่มัครับด้ประมาทเด้อพี่น้องได้ดอกเลเบิ่งคือว่าบ่ลายเนาะย่านคนมาาก็พอแฮงคนก็เสียงแซวๆอยู ย่างผ่านกันไปผ่านกันมาอยู่ดี้เนี่ยตอนเอาเห็ดบุมีคนมาเห็ดแห่งอึดซับบุสไทยเนาะตอนนี้ก็คัดแล้วเลยพี่นอ้นองเอ้ลายเติบเลยพี่น้องเอง้ยครึ่งขึงกระทางเนาะครึ่งกระทางอันนี้กระทางใหญ่เติบพี่น้องน่าจะได้ยุโรนึงเนาะนี่นพี่น้องดอกขผงจูมน่าจะได้ลงุงส่วนอันนี้จะเป็นเห็ดละง,งกเห็ดปวกบานแล้วก็เห็ดพวกนี้แล้วก็เห็ดผงจุ่มอยู่ทั้งลุ่มพี่น้อง พึ่งท้งหลุมนี้แต่ดอกงามๆพี่น้องเลยอันนี้ก็สีล่างไว้เนาะเห็ดปวกถับมันมนเลยมอมเมมแบบมเลยพี่น้องเล้ยกันยังดีมื่อีนขีดว่าสได้แต่เห็ดอันนี้พี่น้องยังดีได้เห็ดจุ่มโลนึงมื้สุดท้ายแล้วพี่น้องกันยังพ่ออยู่ก็ดีใจเลยเนาะปกติก็ได้แต่เห็ดบานแหละแต่ละคนก็ได้มันบานเบิ่ดเลยเลมอาก็ได้เนาะ ก็โอเคเนาะพี่น้องก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้สำหรับกันเด้อเฮ็ดเท่ากับโชคดีได้เฮ็ดตัวนี้น้ำพี่น้องได้ยูโรหนึ่งนี่แหละตัวนี้ก็สีล่างไว้ใหเลยผ่อนคลิปหนาพี่น้องขอบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเอฟซีบาสคูสควคนเดอที่ติดตามหับชมและให้กำลังใจตลอดมาสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปแล้วสบายดีสวัสดีพี่น้อง